สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับในช่วงกลางวัน ผมมีอีกหนึ่งหลักฐานนะครับเพื่อนๆรู้จักดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์ไหมครับท่านผู้นี้ท่านเป็นคนหนึ่งที่มีข้อมูลในเรื่องของประเทศไทยเยอะมากนะครับ แล้วก็มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ท่านได้ออกรายการสภากาแฟและผมก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูมากๆเดี๋ยววันนี้เราจะเอาเรื่องนี้มาคุยกันนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาล่ะเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะเพราะว่าในตัวนะครับของวิดีโอของคลิปที่ผมจะให้ดูจากนี้ไปนะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกาะกูดเกี่ยวกับ ไหล่ทวีปคือเน้นหนักไปที่ไหล่ทวีปนะครับเรื่องเกาะกูดผมว่ามันจบแล้วเพราะว่าทางเขมรเองเขาก็จะไม่ลุกล้ำในพื้นที่เกาะกูดอีกแล้วนะผมเท่าที่ผมดูจากในข่าวที่ผมเคยนำเสนอไปเมื่อวานนี้แต่ทีเนี้ยในเรื่องของไหล่ทวีปนะครับแล้วก็ในเรื่องของพื้นที่ที่เขาคิดว่ามันทับซ้อนผมเนี่ยพยายามพูดว่าไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนมาหลายคลิปแล้วนะ ผมบอกว่าเขาคิดว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนซึ่งไทยเนี่ยเราไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะว่าเรามีหลักฐานชัดเจน แล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์เนี่ยท่านได้นำเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยโดยมีเอกสารชัดเจนมากๆนะครับที่ท่านได้เอามาพูดถึงแล้วก็ ผมอยากจะบอกว่าคลิปนี้อยากเอาเป็นคลิปที่ฟาดหน้าเขมรได้อย่างจังๆมากๆว่าคำว่าพื้นที่ทับซ้อนมันไม่ได้มีอยู่จริงแล้วพื้นที่น่านน้ำในไทยมันเป็นของไทยอย่างชัดเจนโดยมีหลักฐานนะครับที่สากลยอมรับด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคลิปนี้ท่านพูดว่าอย่างไรบ้างเชิญรับชมครับ
ประกาศกำหนดเขตนะฮะ ไหล่ทวีปของประเทศไทยทางด้านอ่าวไทยมีพระบรมราชโองการให้ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าเห็นไหมฮะอธิปไตยของประเทศการสำรวจและแสวงประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในอ่าวไทย นะแล้วก็กำหนดหมุดในทะเลนะครับ นะสิบแปดจุดแล้วก็บอกว่าเราเนี่ยลงนามอนุสัญญาว่าด้วยไหล่ทวีปที่กรุงเจนีวานะหนึ่งเก้าห้าแปดนะให้สัตยาบันปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ครับ
นะครับแล้วก็ นะผู้รับสนองพระบรมราชโองการจอมพลถนอมกิติขจรนายกรัฐมนตรี แล้วก็สิบแปดจุดนะครับนี่เกาะกูดนะฮะนี่เกาะกงนะครับนี่ตรงบ้านหัดเล็กเจ็ดสิบสามนะฮะนี่หลักที่หนึ่งหลักที่สองในทะเลเจ็ดสิบสามคือหลักที่หนึ่งในทะเล
อืม ภาพนี้สำคัญมากนะครับอยากให้คนในประเทศจดจำภาพนี้ไว้ให้แม่นนะครับจะได้ไม่สับสนกับข่าวสารอื่น
ครับ นี่นะฮะมาที่สอง สาม สี่ไล่มาเรื่อยๆจนถึงที่นราธิวาสที่โลซิน นะฮะซึ่งซึ่งพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามีพระบรมราชโองการ
ครับ
ผ่านมาจาก สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงทุกวันนี้นะครับ กองทัพเรือหรือราชนาวีไทยเนี่ย ยึดสิบแปดจุดนี้ไม่เคยเปลี่ยน
ครับ
ใครล่วงล้ำเข้ามายิง
อืม
นะ
ครับ
ล้ำไม่ได้นะครับเป็น กี่ปีแล้วเนี่ย สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย หกสิบเอ็ด ปี
ครับ
นะกองทัพเรือยืนอยู่ที่สิบแปดจุดตามพระบรมราชโองการ
ครับ
ตลอดเวลาในอ่าวไทยนะครับ ผมเนี่ย เข้าใจผิด
โอ้ยาวนานกว่าเราเกิดอีกฮะ
ใช่ เนี่ยนะครับนี่ไงจะมีประกาศเนี่ยฮะเป็นละติจูดเหนือกับลองติจูดตะวันออกนะฮะมี
รักษากันไว้
องศาลิปดาฟิลิปดาละเอียดยิบเลยนะฮะจุดหมายเลขสิบแปดจุดผมเนี่ยก็เข้าใจว่าจอมพลถนอมเนี่ยแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ
เฉพาะปีนั้นนะฮะ
อืม
ปรากฏว่าผมเข้าใจผิด จริงๆแล้วแผนที่สิบแปดจุดเนี่ยนะครับเอกสารราชการไทยที่เก่าแก่ที่สุดที่ผมเจอนะครับเราใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ
อืม
นะอันนี้เป็นประกาศกระทรวงพัฒนาการแห่งชาติ
ครับ
คือในยุคนั้นน่ะเราใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับแรกเราตัดถนนมิตรภาพโดยเงินของสหรัฐอเมริกานะเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขต้นๆของประเทศนะฮะ แล้วก็การพัฒนาประเทศเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากนะเป็นที่มาของนิด้านะสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์แล้วก็เรามีกระทรวงที่ชื่อว่ากระทรวงพัฒนาการแห่งชาติทำหน้าที่เป็น National Development Ministry นะฮะ
ครับ
ก็ประกาศนะฮะกำหนดเขตพื้นที่อายุหลักเกณฑ์วิธีการออกอาชญาบัตรผูกขาดสำรวจปิโตรเลียม และออกประทานบัตรทำเหมืองปิโตรเลียม
อืม
นะออกอาชญาบัตรเพื่อผูกขาดการสำรวจออกประทานบัตรเพื่อทำเหมืองปิโตรเลียมนะฮะ
อืม ครับ
คนลงนามนะครับในประกาศนี้นะครับชื่อนายพจน์สารสินนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาการแห่งชาติวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็พอมาดูแผนที่แนบท้ายนะครับ พื้นที่แปลงสำรวจที่ออกอาชญาบัตรในอ่าวไทย
อืม
สิบแปด จุดตามปี
เป๊ะเลย
สองพันห้าร้อยสิบหกเป๊ะ
อ่า
close up เลยครับ
ครับ
ขอโทษนะครับ
อ่าเอกสารชิ้นนี้เราจะเผยแพร่ด้วยนะครับให้คนได้เข้าใจว่า การรักษาผลประโยชน์ชาติเนี่ยเขาทำกันมานานนะครับและยังยึดมั่นยังชั่วนิดนิรันดร์ก็เป็นแบบนี้
อ่า ดูดูตรงนี้นะครับเขียนว่า กองรังวัดกรมทรัพยากรธรณี
ครับ
นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบ นะแล้วเขาแบ่งเป็นแปลงตั้งแต่อ่าวไทยตอนในกอไก่เป็นแปลงเป็นแปลงนะฮะ
ครับ
นะอ่ะหลักสำคัญของกฎหมายระหว่างประเทศคือคำว่าอาณาเขตอยู่เหนือทรัพยากร Territory over Resource
ครับ
หมายความว่าเราต้องมีอาณาเขตก่อนเราถึงเก็บค่าตง
อ่า
ค่าตงก็คืออาชญาบัตร
อำนาจรัฐของเรา
อ่าเราเก็บค่าตงคืออาชญาบัตรกับประธานบัตรให้เขามาผูกขาดสำรวจกับทำเหมืองปิโตรเลียมได้
อ่า
นี่คือพื้นที่หรือบูรณภาพแห่งดินแดนของราชอาณาจักรไทย นะครับ
ขึ้นศาลไหนก็ยืนยัน
อ่า
สิทธิที่ทำไว้นี่แหละ
อ่าแผนที่นี้เนี่ยนะครับหน่วยราชการไทยคือกรมทรัพยากรธรณีทำในปี สองพันห้าร้อยสิบ
ครับ
นะครับแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ แปดสิบห้า ตอนที่ สิบ วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา หนึ่งหกหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติแร่ พศ สองพันห้าร้อยสิบ นะครับเพราะฉะนั้น ก่อน ก่อนกัมพูชา
ครับ
ประกาศเคลมเกาะกูดของเรา
อ่า
นะเราประกาศแผนที่นี้ก่อนกัมพูชาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วออกเป็นเอกสารราชการไทยปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ครับ
นะพอกัมพูชาประกาศมานะถึงจอมพลถนอมก็กราบบังคมทูลพระกรุณาในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีพระบรมราชโองการให้ประกาศ สิบแปด จุดเป็น บูรณภาพแห่งดินแดนไทย
เอาล่ะเพื่อนๆนั่นก็คืออีกหลักฐานหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะมานำเสนอพอดีว่าผมไปเจอใน อาเซียน All Post นะครับแล้วก็เป็นที่น่าสนใจมากยังไม่มีเพจอื่นเพจใดนะครับได้เอาเรื่องนี้มาลงแล้วหลายคนนะครับที่ยังติดตามเรื่องของเกาะกูดเรื่องของไหล่ทวีปเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่จะแบ่งปันซึ่งกันและกันเนี่ย หลักฐานของไทยเนี่ยมันมีมานานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่า เรานั้นมีหลักฐานที่มีความชัดเจนมากแค่ไหน แล้วมันมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ ต่อไปถ้ามีการพิพาทในเรื่องนี้แล้วเกิดว่ามันจะต้องขึ้นศาลโลกหรือว่าขึ้นที่ใดที่หนึ่งนะครับที่มันจะต้องมีการตัดสินกันในระดับโลกเนี่ยเรามีหลักฐานแบบนี้เนี่ยในการที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าเรานั้นถูกต้องมากแค่ไหนนะครับเขมรผมว่ามันก็ต้องล่าถอยไปเพราะว่าผมเชื่อว่าหลักฐานของเขมรเองเนี่ยมันไม่เคยมีครับเอาจริงๆมันไม่มีหรอกมันหาไม่เจอหรอกเผลอๆเนี่ยโดนเผาไปกับสมัยของเขมรแดงหรือสมัยของพลพตแล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้เป็นอันนึงเราจะต้องช่วยกันยืนยันนะครับว่าสิ่งอะไรที่เป็นของเราเรามีหลักฐานเราก็สามารถที่จะยืนยันได้อย่างหนักแน่นว่าสิ่งนี้มันคือของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์อะไรเพราะว่าทาง ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ท่านเองก็ พูดได้อย่างชัดเจนแล้วว่าอะไรเป็นอะไรทีเนี้ยเราก็คงหายสงสัยเราไม่ต้องมาสงสัยกันเองแล้วก็ไม่ต้องมาเคลือบแคลงกันเองว่าเฮ้ยไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไม่จำเป็นแล้วครับท่านได้พูดอย่างชัดเจนแล้วเพราะฉะนั้นมันจบแล้วนะครับเรื่องนี้อยู่ที่ว่าเขมรมันจะเอายังไงแค่นั้นเองมันจะก่อสงครามไหมจะเอาใครเข้ามาหรือจะเจรจาอย่างไรอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องของมันแล้วนะฮะเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถที่จะส่งความคิดเห็นของเพื่อนๆมาได้ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะคอยรับชมรับทราบอ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้หน้าที่ของผมได้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วเรากลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ